สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่าย วันนี้ วันสงกรานต์จ้า เราไปทำบุญตักบาตร กันนะจ้าทุกคนจ๋า วันนี้ยายไปทำบุญตักบาตรกับน้องปูนจ้า นี่จ้าเรากำลังเตรียมอาหาร ไปถวายพระจ้า วันนี้เรามีขนมมี ขนมหวานมีอาหารหวานคาวจ้า วันนี้ยายต้มกระดูกหมูกับ ไอ้หน่อไม้จ้า ทุกคนจ๋า จ้าเราก็ทำการ ชักผ้าบังสุกุลให้กับ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่เอ่อพ่อแม่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจ้าทุกคนจ๋า อันนี้เราก็ทำการกรวดน้ำจ้า กรวดน้ำให้ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ของเราจ้า อันนี้ยายก็กรวดน้ำให้ ญาติ ปู่ย่าตายายจ้า นี่เราก็ เอากระดูกมารวม พระจะ ท่านทำการสวด ชักผ้าชักบังสุกุลให้จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้เราก็โตไปงานบวชเลยจ้า นี่จ้ะ ยายขอลำ งานบวชหน่อยจ้าโหร้อนมากมายทุกคนจ๋า แต่ก็สนุกดีจ้า นางรำของเราโห สู้กัน เต็มคาราเบลไปเลยจ้า
ยัง